สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดกันนัว กล้าเปิดศึกประชาธิปัตย์ฉะไม่กล้าหักพลังประชารัฐ ปิดสวิตช์สวคงแค่ฝัน โฆษกพรรคกล้า เปิดศึกปชป.ฉะไม่กล้าหักพลังประชารัฐ แก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวคงแค่ฝัน นายแสนยากร สิงห์วีรธรรม โฆษกพรรคกล้า กล่าวถึงกรณีที่โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาระบุเป็นการตัดสินใจของสมาชิกรัฐสภา หลังจากหัวหน้าพรรคกล้าท้าพรรคประชาธิปัตย์ความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐ หากพรรคพลังประชารัฐไม่ลงมติยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาทรงนี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี คงเป็นได้แค่ฝันไป ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง เพราะไม่มีทางที่พลังประชารัฐและสวจะลงมติให้ จึงเป็นเหตุที่หัวหน้าพรรคกล้าออกมาท้าให้พรรคประชาธิปัตย์แสดงความชัดเจน หากพรรคพลังประชารัฐและสวไม่ลงมติรับหลักการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี ก็จะไม่สนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคพลังประชารัฐเสนอเช่นกัน ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนก่อน คงมีท่าทีชัดเจนไปแล้ว ไม่แอบอยู่หลังโฆษกพรรคแบบนี้ แม้จะเสนอแก้ไขยกเลิกอำนาจสว แต่ถ้าไม่กล้าตั้งเงื่อนไขทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐ สุดท้ายก็แค่ละครตบตาฉากหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอะไรคืบหน้า เสียดายเวลาผ่านมาเกือบ2 ปี แต่ไม่ได้อะไรเลยโฆษกพรรคกล้ากล่าวด้วยว่าความขัดแย้งและการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่ราบรื่นตลอดครึ่งเทอมของรัฐบาลชุดนี้ เพราะความไม่เป็นประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นต้องกลับไปกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง แก้ไขบทเฉพาะกาลมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสว เลือกนายกรัฐมนตรี แต่จะเป็นจริงได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองที่มีสสในสภา จึงอยากฝากสื่อมวลชนสอบถามความชัดเจนกับพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยจะกล้าตั้งเงื่อนไขกับพรรคพลังประชารัฐและสวตามที่หัวหน้าพรรคกล้าเคยเสนอเอาไว้หรือไม่ ด้านรองโฆษกประชาธิปัตย์ออกโรงสวนโทรโข่งพรรคกล้าอย่าใช้อารมณ์เหนือหลักการเหตุผล ยันจุดยืนรัฐธรรมนูญชัดมาแต่ต้น ชี้ใครไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องส่วนบุคคล นางสาวศิริภา อินทวิเชียร รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่โฆษกพรรคกล้าพาดพิงถึงประชาธิปัตย์และท้าพรรคประชาธิปัตย์ให้คว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐนั้น ว่าไม่จำเป็นต้องท้าเพื่อให้ได้เป็นข่าว อยากให้พูดในมุมที่สร้างสรรค์บ้าง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้น มีจุดยืนที่ชัดเจนต่อกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้น และเป็นพรรคแรกที่ออกมาไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองก็ชัดเจนมาโดยตลอดต่อเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสว เลือกนายกรัฐมนตรีที่พรรคได้ยื่นเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไปแล้ว ซึ่งบรรจุระเบียบวาระการพิจารณาของรัฐสภาไปแล้วด้วย พรรคกล้าควรจะรู้ถึงหลักการตามประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาที่จะต้องรับฟังกันด้วยเหตุผลก่อนซึ่งในวาระหนึ่งคือวาระรับหลักการก็จะมีการอภิปรายสมาชิกรัฐสภาทุกคนเมื่อฟังแล้วก็มีสิทธิ์ในการพิจารณาว่าจะรับร่างใดบ้างเรื่องนี้เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานในเรื่องระบบงานรัฐสภาจะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลคงไม่ได้และเมื่อประชาธิปัตย์แสดงความชัดเจนในการแก้ไขมาตรา 272 แล้วสมาชิกรัฐสภาคนใดที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องที่แต่ละพรรคแต่ละคนต้องตอบคำถามสังคมและต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจของตนอยู่แล้วพรรคกล้าถ้าจะกล้าให้เหมือนชื่อพรรคต้องกล้าออกมาให้ความเห็นที่อยู่บนหลักการความถูกต้องไม่เช่นนั้นจะตรงข้ามกับชื่อพรรคทันทีรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ